สำคัญค่ะ
สำคัญครับ
สำคัญมากเลยครับ
สำคัญครับ
สำคัญครับ
สำคัญค่ะ
แน่นอนสิครับสำคัญมากๆ
เพราะว่ามองว่าเป็นการกำหนดอนาคตของประเทศเราค่ะ
เพราะว่ามันทำให้บ้านเมืองเราสามารถพัฒนาต่อไปได้ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งสสเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาของบ้านเมืองและประเทศชาติของเราครับผม
เพราะว่าการเลือกตั้งอะครับมันเหมือนเป็นการที่เราแสดงว่าเราอยากให้ประเทศไปในทิศทางไหนอยากให้ใครเป็นผู้แทนของเราออกไปใช้เสียงแทนเราในสภาครับ
เพราะว่าสสเนี่ยจะช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินครับว่าอนาคตประเทศของเราจะเป็นยังไง
เพราะว่าเป็นการเลือกตัวแทนที่จะไปแบบมีสิทธิ์มีเสียงในสภาในการแบบเห็นถึงปากท้องของพี่น้องประชาชนค่ะ
ที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็สามารถทำให้ประเทศเราเจริญก้าวหน้าได้ครับ
หนึ่งเลยคืออยากได้ผู้นำที่มีวุฒิภาวะครับสองเลยคืออยากได้ผู้นำที่มีความรู้ความสามารถสามารถใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยในการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ครับ
อยากได้ผู้นำที่มีภาวะความเป็นผู้นำค่ะแล้วก็ทำอะไรก็นึกถึงผลประโยชน์ของสาธารณะแล้วก็ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะ
เราอยากได้ผู้นำที่ใส่ใจประชาชนและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
อยากได้ผู้นำที่มีความคิดเป็นผู้นำที่มีความทันสมัยครับเท่าทันกับโลกครับ
อยากได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงต่างๆแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
อยากได้ผู้นำที่ไม่ละเลยประชาชนแบบไม่ว่าจะระดับชั้นไหนค่ะแล้วก็สามารถพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ ออกค่ะ
ออกไปเลือกตั้งแน่นอนอยู่แล้วครับ
ไปแน่นอนครับ
ไปแน่นอนครับ
ออกไปอยู่แล้วครับ
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนค่ะ
ทุกคนอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับเพราะว่าเสียงเราหนึ่งเสียงเนี่ยมีค่าสำหรับพี่ๆทุกคนมากเลยครับ
ขอเชิญชวนให้ทุกคนไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
อยากจะเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะเพื่ออนาคตของประเทศเราค่ะ
ครับก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลือกตั้งกันนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับไปใช้สิทธิ์เพื่ออนาคตของประเทศเราครับ
เชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับออกไปทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยนะครับออกไปเลือกตั้งเพื่อเลือกผู้แทนราษฎรเอาคนที่รักเอาคนที่ชอบครับไปทำหน้าที่แทนพวกเราในสภาครับ
8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
8 กุมภาพันธ์นี้เชิญไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับ
8 กุมภาพันธ์อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
8 กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ
8 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับ
8 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ครับ 8 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมออกไปเลือกตั้งกันนะครับ